มาจ้ะทุกคนนี่คือคลิปไปปั่นจักรยานนะจ๊ะลดน้ำหนัก แบบที่จริงก็ เออหยอกกับหลานแล้วหนึ่งแบบปั่นเกือบยี่สิบกิโลทุกคนแบบรวมไปกลับนะ จากนี่ไปนาแล้วหลานก็ขี่ซาเล้งตามไปเป็นไงล่ะหลานฉันน่ารักเปล่า ความจริงก็คืออยากลดน้ำหนักแหละ แต่ว่าแบบเราก็ออกกำลังกายไปด้วย
นั่น
แต่ก็ไม่รู้มันจะลงไหม ที่จริงก็ผ่านมานานแล้วแหละ
ขวัญ ขวัญขวัญขวัญดูนี่
แต่ว่าถ้ารวมกับพี่ที่แบบไปด้วยกันก็คือเป็นสัปดาห์แล้วแกแต่ว่าเอาจริงๆฉันคือ
ขวัญดูนี่ ขวัญดูนี่จับเอก่อน ขวัญดูนี่ขวัญดูนี่ขวัญดูนี่
ไปปุ๊บประจำเดือนมาจ้า แล้วทีนี้ก็เลยหยุดไปประมาณสองสามวันแล้วก็เพิ่งมาเริ่ม ที่จริงมันก็ได้หลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเอาคลิปตั้งแต่หนึ่งวันมา วันที่ไปก็คือวันเกิดแม่ฉันจ้า ตามหาซื้อเค้กเป็นปอนด์ไม่ได้เนื่องจากโควิดระบาดหนัก โควิดระบาดแล้วทีเนี้ย เออจ้าร้องเพลง Happy Birthday คนเดียวไปดิจ้ากูก็เขินไปสิ
ลองได้ไหมล่ะ
เออ โควิดระบาดแล้วมันหาซื้อเค้กปอนด์ไม่ได้เว้ย
Happy birthday to you.
มีแต่เค้กในเซเว่น แล้วก็ฝาก ฝากน้าซื้อด้วยนะประเด็น นี่จ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยแก
เป้าว่าบานนี่ เออให้แม่อายุยืน
เอออยู่บ้านกับแม่นะแต่กูใส่แมสด้วยมันเป็นไงคะมึง
น้ำลูกน้ำเต่าไปโดน
กรุบกรุบแม่กูก็เขินไปดีเพราะแกไม่ไม่ค่อยได้เค้กเท่าไหร่หรอก เนี่ย ป้อนไปหนึ่งกรุบจะยิง อุ้ยสันฉันคือใหญ่แท้เธอ